เป็นคริสปิมครับสัตว์ลูกยึดลูกโอ้โหตีตัวได้บอลฉลับเสาเข้าครับหนึ่งหนึ่งที่บุรีรัมย์กลับคืนสู่เกม
โอ้โหสุดสวยจริงๆนะครับ เหลือเกินเลยครับทีเด็ดฟรีคิกลูกนี้ โอ้โหอันตรายนะครับทรูแบงคอกแล้วต้องชดใช้เลยครับเพราะว่าโอ้โหคริสปิมนี่ ดูการวางเท้าครับแน่นอนจริงครับ
จะปลายมือปฏิวัตินะครับเนี่ยครับ
บอลเบียดเสาเข้าเลยครับปฏิวัติเหินพยายามจะ ทะยานไปสุดตัวแล้วแต่ปัดโดนแค่เฉียวๆครับ
ราชบุรีนะครับเลือกยิงเอ็กเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเปโดตาด้าครับสุดๆ
โอ้โห นี่การเป็นการออกสตาร์ทในฝันสุดๆเลยครับของราชบุรีครับ สตาร์ทเป็นตัวจริงเกมแรกของมิดฟิลด์คนนี้ครับโอ้โหแทบจะเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ อืมเนี่ยนะครับคือเรื่องของ ครับกับเวลาในการวอร์มอัพกับเกมที่
ปรเมศยิงโด่งแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยครับปรเมศซัดฟรีคิกลูกนี้ครับโอ้โหเมืองทองตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ยิงฟรีคิกได้เฉียบขาดมากๆนะครับโอ้โหแล้วเลยครับ ดูมุมนี้น่าจะชัดแหละครับ โอ้โหบอลเลี้ยวเห็นเห็น
คือมัน เอาว่าตามตรงเนี่ยไม่ได้ข้ามศีรษะนะครับแต่ว่า เฉียด ศีรษะเนี่ยแหละครับคือไม่ได้ข้ามแต่ว่ามันอ้อมไหล่ของบาลีนี่นะ
อาจจะยิงโดยตรงของ เดวิสันลูกนี้โอ้โหทำได้หนึ่งหนึ่งตีเสมอได้ครับโอ้โหเฉียบขาดมาก
โอ้ตามหลังแค่ไม่ถึงห้านาทีเต็มครับที่ทำงาน ดูครับสมบูรณ์แบบมากนะครับ บินสุดตัวยังไงก็ ไม่ถึงบอลแล้วครับวรวุฒิเบียดเสาเข้าเลยครับ มุมนี้ยิ่งชัดเจนนะครับ
อืม
ขอไปไม่ใช่กฤษณาครับอ้าวโอ้โหสุดยอดเลยครับเฟเดียวาเลส โอ้โหยิงด้วยซ้ายเข้าไปเลยสามเหลี่ยมเลยครับ
ลูกนี้ของ นักเตะ ดีกรีทีมชาติ คอสตาริกานะครับที่วันนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองครับเฟดดี้โอ้โหสวยมากครับลูกนี้
ดูครับสามเหลี่ยมไหม
เป็นอิลลี่นะครับฉลับบล็อกฉลับบล็อกแล้วโอ้โหตีขาแตกได้จริงๆครับลูกนี้ว่าปฏิวัติไปก่อนแล้วเหมือนจะเจ็บด้วยครับปฏิวัติโอ้โห
สามคนกำแพงเนี่ยเหมือน จะมีช่องพอดีนะครับ
วิสิตโสรดาเกือบสามสิบหลายิงเลยครับเอ้าโอจอนฉลับโอ้โหเข้าไปเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับกล้องจับมา โอ้โหเชกินี่
นี่ครับ อือหือมันเสยบอ เข้าประตูครับ พอพยายามที่จะเสยเนี่ยมันแหมก็ข้ามมือของรัตนัยไปแล้ว
เหลี่ยมเท้าซ้ายก็จะเป็นเหลี่ยมปุรเชษนะครับปุรเชษปั่นลูกนี้โอ้โหใส่สามเหลี่ยมไปเลยครับโอ้โหทีเด็ดเลยครับ ว่าซ้ายของปุรเชษนะครับซัดตีไข่แตกกับเมืองทองได้สำเร็จครับ
ดูว่าจังหวะปั่นด้วยซ้ายข้ามมาแล้วบอลเสียบเสาเลยครับอภิรักษ์นี่ จริงๆก็เห็นนะแต่โหบอลมันเข้าสามเหลี่ยมเลยครับ
เอาครับมาดูครับสารัต ลองยิงเลยลูกนี้โอ้โหเข้าครับโอ้โหบอลมันตกแล้วมันกระเด้งโดนพื้นสนามโอ้โหเข้าเฉยเลยสองเอ่อหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับพีทีประจวบตีเสมอได้สำเร็จ
กะจังหวะยากครับดูครับตรงนี้ยิงแล้ว บอลตกตรงหน้าโอ้โหแล้วกระดอนหนีหนีเห็นเห็นเลยครับ
ใช่ครับด้วยพื้นสนามไงครับตรงนั้นมันไม่เรียบ
นั่นแหละครับ
เนี่ย
ประตูตีเสมอเลยครับสำรองที่เพิ่งเพิ่งถูกส่งลงมาครับ
กลับคืนสู่เกมได้แค่ไหนครับด้วยเท้าซ้าย ยิงฉลับแล้วเปลี่ยนทางโอ้โหเป็นว่าได้ครับถ้าไม่ล้ำหน้านี่ตีไข่แตกได้ของทางฝั่ง โคราชอาจจะดูฟุกฟุกอะไรต่างแต่ว่าก็เป็นประตูแล้วครับถ้าไม่ล้ำหน้า
จริงดูเลย
โอ้ไม่ล้
ฉลับแล้วโอ้บอลเป็นฉลับผู้เล่นของสุโขทัยครับ แล้วก็เหมือนจะไม่โดนใครต่อด้วยโดนเลอสันนะครับ แล้วเหมือนพยายามจะตวัดเปลี่ยนทางโดยณัฐพงศ์
โดนณัฐพงศ์
แต่ดูว่าโดนหรือเปล่า เนี่ยตรงเนี้ยครับ
หลุนจากลูกนิ่งศศลักษณ์เปิดโค้งเข้าได้มาแล้วบอลเลยไปหมดเลยครับโอ้เข้าประตูไปเลย โอ้โหเดี๋ยวดูว่า
เนี่ยซ้ายที่ยัดเข้ามาแล้ว มีมาเซโลที่พยายามจะโฉบเข้าไปเล่นบอลนะครับ แต่แต่ตรงนี้ดูเหมือนว่าบอลมันตกข้ามจากตัว
สรวิทย์เปิดยัดไปเสาแรกแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โห มาเด็ด
เนี่ยจังหวะที่สรวิทย์ยัดมาเนี่ยโดนโดนชนหงายแล้ว
ไม่ใช่หงเป็นผู้เล่นบุรีรัมย์
เนี่ยโดนเขาสิทธิ์เหมือนศอกแล้วโอ้โหเนี่ยครับ
ติดให้สัญญาณแล้วนะครับ ดูวิ่งมายิงลูกนี้โอ้โหสุดๆเลยครับ มา โอ้โหยิงแบบให้บอลมันพุ่งเสียบสามเหลี่ยมไปเลยนะครับหมดสิทธิ์เลยครับคณพจน์กาดีครับปัดลูกนี้ปัดไม่ออกครับ
โอ้โหทู่ครับ โอ้โหเลือกปั่นเสาแรกแล้วแหมตรงนี้คณพจน์ปัดได้ด้วยแต่ว่าด้วยวิถีของบอลมันมาแรงแล้วปัดบอลไม่ออกนะครับ โอ้โหยิงลอดกำแพงมาครับ
คนเดิมครับศิวกรโค้งใหม่โค้งก็ลุยเปลี่ยนทางโอ้โหหลอกได้เอาละครับหนึ่งศูนย์ที่ ศิวทางประจวบขึ้นนำหรือว่าศิวกร กับประสิทธิ์โดนบอลหรือไม่ถ้าไม่โดนก็จะเป็นศิวกรยิงแล้วครับ
โอ้โหได้จากลูกเซตพีซจริงๆนะครับ โฉบมาโมงเปลี่ยนทางครับประสิทธิ์จันทุม จังหวะที่โฉบมาเปลี่ยนทางเนี่ย บอลเหมือนไม่ได้ค่อยเปลี่ยนทางสักเท่าไหร่ด้วยนะไม่รู้โดนหรือไม่โดนซ้ำไปฮะประสิทธิ์
ปั่นโค้งมาโอ้โห ไล่มาแล้วครับสองต่อสามครับเลอสันเทียมราชโอ้โหยิ่งดีจริง
โอ้โหหมดจด ชัดเจนนะครับ โอ้น้ำหนักทิศทาง perfect ครับ
นี่มุมกล้องแรกดีที่สุดครับมุมนี้
ใช่มุมนี้ดี